คำเตือน วิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้เล่นการพนันหรือทำตาม การพนันเป็นสิ่งผิดกฎหมาย เด็กและเยาวชนอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำ
โอเคนะคะ ก็กราบสวัสดีผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะคะ
爽手啲啦，蚊都瞓啦。
วันนี้ก็อยู่กับไก่โอ๊กอีกเช่นเคยจ้า วันนี้นะไก่โอ๊กมาพร้อมกับเกม Mahjong Ways สองหรือเส้นทางมาจองเวย์ของค่าย
碰乜鬼嘢啊！碰走晒我啲靚牌。
pg นะเพื่อนๆ วันนี้พกทุนมา สองร้อย บาท เดี๋ยวจะมาปั่นเกม Mahjong Ways ทุน สองร้อย นะ เดี๋ยวมาลุ้นกันวันนี้ทุนสองร้อย
斬開我腳後喺度，問你驚未？
ไก่โอ๊กจะรอดไม่รอด เดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยนะจ๊ะ เดี๋ยวไก่โอ๊กจะเริ่มต้นที่ bet สิบเลยนะเพื่อนๆนะ มา วันนี้มีทุน สองร้อย เดี๋ยวจะเริ่ม bet สิบเลย สำหรับเกม Mahjong Ways นะเพื่อนๆนะก็จะไม่มีการซื้อฟรีเกมนะ
二条。
เราจะต้องปั่นหาฟรีเกมกันเอาเองเด้อ เอา แล้วก็เข้าฟรีเกมไปเป็นที่เรียบร้อยนะ มาเดี๋ยวมาลุ้นกันเข้าฟรีเกมเร็วอย่างนี้จะแตกหรือเปล่ากับเกม Mahjong Ways ของเรา สำหรับเพื่อนๆคนไหนนะคะ ชมคลิปนี้แล้วถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ไก่โอ๊กกันด้วยเด้อ เข้าเร็วอย่างนี้จะแตกหรือเปล่านะ เดี๋ยวมาลุ้นไปพร้อมๆกัน
五条。
โอ้โห ไม่ไหลต่อเลยเพื่อนๆ แตกทีเดียวแล้วหยุดเลยนะ เอาอีกแล้ว สุดท้าย เออ สุดท้ายแต่ไม่ท้ายสุดเด้อ โอ้ย จบไปเป็นที่เรียบร้อยนะ ได้เงินรางวัลรวมมา หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ด บาท โอ้ย หัวจะปวดนะ Mahjong Ways วันนี้เป็นอะไรทั้งวันนะเพื่อนๆนะเข้าฟรีก็ไม่แตกนะ ไม่จ่ายเลย bet สิบได้มาร้อยกว่าบาท โอ้โห หัวจะปวด เล่นยังไงให้บวกเนี่ย
二条。
เพื่อนๆเป็นยังไงกันบ้าง ช่วงนี้เล่น Mahjong Ways แตกกันบ้างหรือเปล่า ฟรีเกมเข้าบ่อยนะ แต่ปั่นเข้าฟรีเกมแล้วไม่ค่อยแตกไม่ค่อยจ่ายนะ
东园一点红，三红，
โอเคได้อยู่
二条。
สองสามวันมานี้เกม Mahjong Ways เป็นเกมปราบเซียนมากเลยนะ
八万。
五条。
เออ โห ไหลทิ้งไหลขว้างนะ
红中。
五条。东
มาสามหมุนสุดท้ายของเรา สุดท้าย
东园一点红，
โอเค จบไปเป็นที่เรียบร้อยนะ ได้มาหนึ่งร้อยหกสิบเอ็ดบาท โอ้ย ปั่นเข้าฟรี bet สิบเพื่อนๆ ยังไง มา เดี๋ยวเราไปต่อกันนะเพื่อนๆ เราต้องไปให้สุดนะจ๊ะ
二条
สำหรับเพื่อนๆ เพื่อนๆคนไหนนะชมคลิปนี้แล้วถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ไก่โอ๊กกันด้วยเด้อ อุ้ย
二条，五条，
โอ้โหไหลดีรัวๆ อุ้ยเพิ่งจะมานะ ยังไง อุ้ยและยังไหลต่อ เฮ้ย
二条，
เอ้ย ยังไง
二条，
โอเค อุ้ยไหลช็อตเดียว โอ้ยเพื่อนๆ ไหลนอกช็อตเดียวนะ บวกมาพันกว่าเงินรางวัล super mega หนึ่งพันกับอีกสามสิบบาท เอาสิเข้าฟรีแล้วไม่แตกเข้าฟรีแล้วไม่จ่ายใช่ไหม เจอไหลนอกไก่โอเข้าไปนะ โอ้โห ยังไง และยังไหลต่อ เรียบร้อย ได้เงินรางวัลก้อนโตอีกสองร้อยบาทนะ
五条，
มา
二条，
บทจะมานะ เออ อุ้ย โอเค
五条，二条，
อุ้ย เงินรางวัล super mega อีกห้าร้อยสิบสามบาทนะ มา ไก่โอ๊กว่าเหมือนมันจะมาแล้วนะ ขออนุญาตขยับไปที่ bet ยี่เลยละกัน มา ขอเข้าฟรีเกม bet ยี่หน่อยเร็ว โอ้จากตอนแรกนะ จะรอดแหละไม่รอดแหละตอนนี้นะ เริ่มมาแล้วเพิ่งจะมานะมาจองเว เออ อุ้ย
五条，
อุ้ยเพื่อนๆ เห็นอะไรนั่นไหม โอ้โหไหลนอกช็อตเดียวนะ เงินรางวัล super mega สามพันกับอีกแปดสิบสี่บาทเพื่อนๆ นี่ขนาดยังไม่เข้าฟรี bet ยี่นะบอกเลย โอ้โห bet ยี่ไหลดี เอา เอาสิวายเต็มไปหมดนะ เอ้ย
二条，
ต่อหรือเปล่า โอ้ไม่ต่อก็ไม่เป็นไรนะจ๊ะ ได้เงินรางวัลก้อนโตมา สี่ร้อยเจ็ดสิบแปด บาทนะมา ขอเข้าฟรีเกม bet ยี่รอบเดียวเอาแล้วก็มาจริงๆ โอเค มาเดี๋ยวเราไปลุ้นกันเลย free game bet ยี่จะแตกหรือเปล่านะ เพื่อนๆนี่จากทุนเติมแรกมาสองร้อยนะ ตอนแรกทำท่าจะไม่รอดแล้วนะ เพิ่งจะมาตอนหลังนะ มาแรงปลายนะเพื่อนๆ โอเค
五条，东园一点红，五条，
เดี๋ยวมาลุ้นกันฟรีเกมรอบนี้จะไหลดีเหมือนอยู่ข้างนอกหรือเปล่า
东园一点红，
มาไอ้สองขีดแถวแรกสองขีดแถวแรก อู้ไม่มานะ บอกเลยถ้าสองขีดมาแถวแรกเมื่อกี้เต็มคาราเบลเด้อถึงคูณสิบนะเพื่อนๆ
二条，二条，五条，
มาสองหมุนสุดท้ายของเรา สุดท้าย โอ้สุดท้ายและท้ายสุดนะ โอ้โห เข้าฟรีเกมก็ยังไม่แตกอีกตามเคย ยังไงวะเนี่ยไหลนอกดีแต่เข้าฟรีไม่แตกนะ เพื่อนๆเกโอ๊กว่าเกโอ๊กพอดีกว่า เข้าฟรีแล้วไม่จ่ายเสียความรู้สึกนะ
好歹让我吃一个嘛。
จากทุนเติมแรกมาสองร้อยบาท ตอนนี้ได้มาอยู่ที่ หกพัน กับอีกหนึ่งบาทนะ ก็ถือว่าบวกมาเยอะพอสมควรนะสำหรับเกม Mahjong Ways สองของเราในวันนี้นะคะ สำหรับเพื่อนๆคนไหนนะอยากจะเล่นตามไก่โอ๊กก็ไปดูกันได้ที่คอมเมนต์ใต้คลิปนะจ๊ะไก่โอ๊กปักหมุดไว้ให้แล้วกดเข้าไปที่ลิงก์กันได้เลยที่ลิงก์นะเพื่อนๆนะที่ลิงก์ใต้คลิปก็จะมีทั้งทางเข้าเว็บแล้วก็กลุ่มอัปเดตเกมแตกนะ
大家小心，我听牌了。
ในกลุ่มนะก็จะมีการพูดคุยกันเกี่ยวกับเกมไหนแตกเกมไหนแจกเกมไหนกำลังมานะ
我是要快点打噻。
สมาชิกในกลุ่มก็จะมาอัปเดตเกมแตกกันตลอดเวลาเลยเข้าไปดูเป็นแนวทางในการปั่นกันได้นะจ๊ะโอเคนะคะวันนี้ก็ขอบคุณสำหรับการรับชมเพื่อนๆคนไหนชมคลิปนี้แล้วถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เกโอ๊กกันด้วยเด้อสำหรับวันนี้เกโอ๊กต้องขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ
嘿嘿，你请哦。